เป็นคนแบบเขาเรียกว่ารูปปากชัดเจน ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งยังไม่เปิดเพลงโอเค เปิดเพลงนี้นะคะเปิดเพลงหน่อยได้ไหมคะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
เชียงใหม่ เชียง เสียง เชียงใหม่ เสียง เฮ้ย เชียงใหม่ เสียง เชียงใหม่ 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 ใช่ไหม ไม่ใช่
ไม่ใช่เลยตอนนี้
เชียงใหม่ เชียงใหม่พูดออกมาสิ เชียงใหม่ ไปเลยเต้าหู้ เต้าหู้ ถูก แมวดำ แมวดำถูก นกยูง นกยูง นก นก นกถูก นกยูง นกยูง ก็ถูก ไม่ถูกไป
ไม่ถูกค่ะก็ถูกแต่ไม่ถูกเลย
มะพร้าว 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 ปลาเผา
1 นาทีสุดท้าย
มะพร้าว ไปไหม วอลนัท วอลนัท วอลนัท
เอ้ย
จนมุม เหมือนตอนนี้เลย จนมุม จน จนมุมถูก
เก่งมากเก่งมาก
ตู้เย็น ถูกกิน ตู้เย็น พูด ตู้ ตู้ ถูก ตู้ ต้อง ตู้ ถูก ตู้ไม่ถูก ไป ถังขยะ
30 วิสุดท้าย
ถังขยะ ถังขยะ
ออกจะหิวแล้วตอนนี้
ถังขยะ จะถังขยะ ถังขยะ ถังขยะ ถัง ไปไปหมดยังนี่ เข็มฉีดยา เข็มฉีดยา เข็ม เล็บ เข็ม เข็มเงียบ
เก้า
เข็ม
แปด
เข็มฉีดยา
เจ็ด หก
เข็มฉีดยา
ห้าสี่สาม
นาคือกำลังประมวลผลอยู่
สองหนึ่งหมดเวลา
ยากนี่ยาก
เก่งมากเก่งมากทุกคนเข็มฉีดยานะคะ